บทที่7ถึง11สวดเรียงกันจากอิติปิโสไปจนถึงโลคาวูปะสเมตุเตจำนวน3จบจบที่1อิติปิโสพระควาแาะหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุนอนุตโลปุลิสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษยานังพุโทโธภควาติสวาคาโตพระวตาธมโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโก ปัจจตางเวทิจโภวินยูหิติสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโคยายาปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโคยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะพระควโตสาวกสังโคอาเนโยปาวเนโยทักคิเนโย อันชลีอารณิโยอนุตาลังบุญยะเขตตังโลกสาลติ กินดามณีปียังมันตังยสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโผันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปเทธีกินจิเทโวเยสะโกปัจชังทัศสมิงกินเนวาทตาปียังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเย มณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชะนาพระหูชะนาปียังมะมะสักตาวาพุทธรัตตน,นางโอสถังอุตตมังวะลังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะโสทินาณสันตุป,ปัะวาสาเพทุขาวูปะสเมตุเต สกตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหูปะสมาังธรรมะเตเชนะสวินาณสันตุปัทถวาสเพพยาบูปะสเมตุเตสกัตวาสังฆะรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาวเนยังเปาเนยังสังฆะเตเชนะสวินาณสันตุปัทถวาสเพโลคาบูปะสเมตุเตจบที่สอง อิติปิโสพระขวาอาราหังสมมาสัมพุโทโธวิชาจารานสัมปันโนสุขโตโลกวิทุลอนุตโลปุลิสธรรมสารทิสถาเทวมนุษย์สานังพุโทโธพระขวาตีสว่าขาโตพระขวตาธโมสันทิติโกากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยียโกปัจจะตังเวทิตโพวินยูหิตี สว่าขาโตพระควัตโตสาวกะสังโคอูชุปฏิปันโนพระควัตโตสาวกะสังโคยายะปฏิปันโนพระควัตโตสาวกะสังโคสามีจิปฏิปันโนพระควัตโตสาวกะสังโคยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุคาลาเอสะพระควัตโตสาวกะสังโคอาวเนโยปาวเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลณิโยอนุตตะลังบุญยะเขตตังโลกัสสาลติ จินดามณีปียังบันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสีหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพนตันจามหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเศรษฐีกิจจิเทโวเยสโกปัชชังทะสมิงกินเนวาทตาปียังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปียังจะ ท่านังสเพชนาพระหูชนาเปียงมะมะสกตวาพุทธรัตตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนะโสธินาณสันตุปัถวาสเพทุกขาวูปะเมตุเตสกัตตวาธรรมรัตตนังโอสถังอุตมังวลังปลิลาหูปะสามานังธรรมมเตเชนะโสธินา นะสันตุปัทาวาสพเพพยาบูปะสเม,มตุเตสักกตว,วาสังฆะรัตะนังโอสถังอุตตะมัง,ว,งวัลังเอาเนยยางเป่าเนยยางสังฆเตเชนะโสธีนานะสันตุปัทาวาสพเพโลคาบูปะสเม,มตุเต จบที่สามอิติปิโสพระขวาราหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจรานสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนอนุตตโลปุริสธรรมสารธิสัทธาเทว,วมนุษานังพุทโธพระขวาเตสวาขาตทโตพระขวตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปสัสโกโอปานายโกปัจจะตังเวทิจโพวิญยูหิติสุปฏิปันโนพระขวตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระขวตโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนพระควัตโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพระควัตโตสาวกสังโคยะทิทางจตาริปุลิสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคาลาเอสพะพระควัตโตสาวกสังโคอาวุเนยโยปาวุเนยโทนยทักขิเนโยอัญชลีกะระเนโยอนุตตะลังบุญยะเขตตังโลกสารติ จินดามณีปียังมันตังยสังถาสังโกนางอุบสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพนตันจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโพเซทีกิจจิเทวเยสโกปัดชังทัศสมิงกินเนวาสตาปียังกันตังสาลิปุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานะยเยมณีจินดาปียังจะทนางสเพชนาพระหูชนะปียังมะมะ สักรตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนโสตินาณสันตุปัสถวาสเพทุขาวูปะเมตุเตสักรตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวะลังปะลิลาหูปะสมะนังธรรมเตเชนโสตินาณสันตุปัถวาสะเพพยาวูปะเมตุเต สัตาวาสังฆรัะตะนังโอสถังอุตตมังวะลังอาในายังปา,าวุนยังสังฆเตเชนะโสธินาณนสันตุป,ปัทถาวาสเพโลคาวูปะสเมตุเตบทที่สิบสองชิน,นะบัญชรชายาสนากตาพุทธาเชตาวามาลังสวาหานังจะตุสัต จาสพังละสังเยปิวิงสุณลาสภาตันหังกะลาทโยพุทธาอันทะวิสตินายกาสัพเพปทิตาไมหังมะัทะเกเต,เตมุนิสลาสีเสปติทิโตไมหังพุทโทธธรรมโมทะวิโลจนเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะ กุนากะโรหะทเยเมอนุลุธโทสาลีปุโตจะทักคิเนโกทันโยปิทิภาคัสมิงโมคัลาโนจะวามะเกทะคิเนสะวะเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกะสะโปจะมะหานามโม อุพาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิทภาคสมิงสุริโยวะปะพังกาโลนิสินโนสิลิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคะโวกุมาละกะสะโปเถโลมะเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวะัฒะเนนิจังปฏิฐาสิคุนากะโล ปุโนโังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถลาปัจจะอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตะวันโต จิโนรสาชลันตาศีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตาลัตะนังปุรโตอาสิทักิเนเมตะสุตตะกังทะชักขังปะชะโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันะโมละปะลิตตัดจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทะ นังอาสิเสสาปากาลสันทิตาชินา,นานานาวลาสังยุตาสัตปปากาลลังมกาตาวาตปิตาทสัญชาตาพาหิรัฉันตุปทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสะโตเมสกิต เจนะสัทธาสัมพุทธ,ธะปัญชเลชินปัญชะละมัฉะหิวิหัลันตังมะหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสะเพเต,เตมหาปุลิสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปะทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังคโคสังฆานุภาเวนะชิตันตรลาโย ο, สัตธรรมานุภาวะปาลิโตจลามิชินปัญชะเลบทที่13พาหุงมหากาพาหุงสหัสสมิพิ นิมิตาสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโลรัเสะเสนมาลังธานาทิธรรมวิทิินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกามาพิชุชิตตัพพะรันติงโคลัมปานาล้วะกามะขะมะทถะทถะยะัขัง คันติสุทันตวิทินาชิต,ตวามุนินโทตันเตชะสาพราะวะตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขาชาวลังอติมัตตภูตังทาวคิจกะมะสเนวะสุทาลุนานตังเมตัมพุเสกะวิทินาชิต,ตวามุนินโทตันเตชะสาพราะวะตุเตชยมังคลานิ อุคิตักขัดขามะหิหัะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอีทีพีสังคะตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวาตุเตชยมังกลา,านิ กตวาณัคตทมุทลังอิวะครับพินียจินจาจ,จินจายะทุกขาวจานังชานากายามันเชสันเตนะโสมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภวตุเตชายามังคลานิสจังวิหายะมะติสัจจะ กวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอติอันทะภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภววุตเตชยมังกลา,านินันโทปานันทะผู้ชครังวิผู้ทางมหิตทิงปูเตณเถระผู้ชะเคนะทะมาปยันโต อินทูปาเสสวิทนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิพิพุชะเคนสุทธาทหาถังพระละหามังวิสุทธิชุดติมิธิ พระกาพิธานังยานาคเนนวิชิตานิตวามุนินโทตันเตชสาภาวุเตชยมังคลานิเอตาปีพุทธชยมังคลาอันทะคาถายวาจานโนทินาทิ่เนสาระเตมตันทีหิตวานาเนกาวิวิธานิ จุปาวานิโมขังสุขังอาทิคาเมยนาโลสปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายะสัพพานินางปุเลตาวาปาลมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนสัสจะวเชนะาโหตุเตชะยะมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทวินันทวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหีชยสูชยมังคะเลอาปะราจิตตปัลังเกสีเสปะทวิโปคะเลอาพิเศเกสาพะพุทธานังอาคันปะ โตปาโมทติสุนักขันตังสุมังขลังสุปะพาตังสุหุติตังสุคโนสุมุหุโตจะสุยิถังภาลาหามาจาริสุปะทักขินังยากายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังวา นิทีเตปะทักขีนาปะทักขีนากะตะวานะละพันตเตปะทะักขีเนพระวะตุสัพพมังคะลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสถาโสถีพระวันตุเต พระวันตุสัพพระมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะสมานุภาเวนะสัทถาโสถีพระวันตุเตพระวันตุสัพพระมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพสะสังคานุภาเวนะสัทถาโสถีพระวันตุเตบทที่สิบสี่ปติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคาเลตัยหิงตัยหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันเตปูชิตาโสถิงกะโลนเตทะวิหารมันทะเลเถลาจะมะชาณวะกาจะพิ ขโวสาลามิกาธานปติอุปาสก,กาคามาจะเทสานิคมาจาอะิสาลาสัปาณภูตาสุขิตาพะวันตุเตชลาพุยาผูุชาพุสาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมะวังปะติจเตสพเพปิทุกขสะกะโลนตุสังขยังถาตุจิรังสะตังธรมธรมโมธรรมัาธลาจะปูคลาสังโคโหตุสะัมะโควะอัตถายะจะหิตายะจะอามเหระขะตุสัมมาไอสัมธรรมโมสะเพปิ ธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอาลิยปเวเทเวทิเตปะสันนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธ,ธาสาสเนสัมมาทารังเะเวชันโตกาเลเทวปวัสสตุ พุธิภาวาะสัตตานาังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะัตตะละชังนิกังลักขันติปุตากังเอวังธรรมเมนะลาชาโนปะชังลักขันตุสพัพพทาบทที่15เทวดาอุยยนชนะคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขาพยาปัตตาจาิพยาโสกปัตตาจาิโสก,กาโหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมัตาปุตรยะสัมปทางสาเพทเทว,วานุโมทันตุสัพ,พสัมปติสิทธิยาทานางังทะทันตุสัตทายสีลังลักขันตุสัปทา ภาวนาพิรตาโหนตุคัดฉันตุเทวตาขาตาสัพเพพุทธาพระัพปต,ตาปัจเจก,กานัเจยังพลังอรหันตานตจจะเตเชนะลักขันพันธามิสะพะโสบทที่16สุมังคลังคาถา โหนตุสัพพังสุมงขะลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิลันตลังโหนตุสัพพังสุมงขะลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิลันตลังโหนตุสัพพังสุมงขะลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิลันตลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยการสาธยายบทสวดมนพระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้านายกมวนนโลทองและแอดมิน3ส,สิ่งอมุลเลตทั้งหลายให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้ง,งหลายโปรดจงอนุมาน อนุโมทนาในการสวดสาธยายมน์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวหวยครูหกสิบแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สังสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเถิดสาธุ